ปวดหัว
ค่ะ
เวียนหน้าบ่อยวูบบ่อยแล้วก็ปวดหัวเข่าบวมจนแดงจนตรงไหนที่บวมมันจะร้อนระอุใช่
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะอืม ทรมานไหมคะช่วงที่เป็น
ทรมานมาก
เป็นมากี่ปีคะ
เป็นมาตั้งแต่ปีสี่สาม
โอ้โฮ เป็นมานานมากๆเลย เป็นยังไงบ้างหลังจากที่เราได้ลองตัดสินใจทาน
ใช่
เค โอ อาการวูบเวียนหัวบ้านหมุนเป็นไงคะ
หาย
แล้วสัมผัสการเปลี่ยนแปลงว่าดีขึ้นตั้งแต่กี่เม็ดแรกคะ
สามแคปซูล
สามแคปซูลเท่านั้นเองนะคะ
ค่ะ
ดีขึ้นเลย
ค่ะ
อืม
แม่รู้เลยสามแคปซูลสามแคปซูลแม่ตื่นเช้าขึ้นมาร่างกายแม่ไม่ได้เหมือนก่อนแม่จะกระปรี้กระเปร่า
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ลุกแต่เช้าแล้วนอนเต็มอิ่ม
ค่ะ อืม
ปกติแม่นอนถ้าแม่ลุกแล้วแม่ไม่หลับ
ค่ะ
ใช่แล้วนี่กินยา เค โอ ปุ๊บ
ค่ะ
แม่หลับนอนอิ่มทั้งคืน
ผมวูบลงไปเลยเด็กเข้าห้องน้ำวูบไปไม่รู้ตัวเลย
อืม
แต่ตอนนี้ไม่เป็นแล้วตอนนี้กินยากิน
อ่า ตอนนี้ไม่เป็นแล้วหลังจากที่เจอ เค โอเนาะ
กินเคโอครับ
อา
เอ่อไขมันตกค้างก็เลยเยอะทีนี้อาการมันก็เลยบ้านหมุนตอนเช้าๆต้องมีไม้เท้าช่วยตลอด
อืม อืม เรียกได้ว่าการใช้ชีวิตเนี่ยลำบากมากช่วงที่มีอาการใช่ไหมคะ
ลำบากมากลำบากมากเลยค่ะแล้วก็
อืม แล้วเคยแบบมีอาการหนักสุดนี่เคยวูบหรือยังคะ
อ้วกด้วยวูบด้วยเข้าโรงพยาบาลเลยหมอต้อง
อ๋อ
ฉีดยาเข้าเส้นเลือดดำอะขยายหลอดเลือดให้สามครั้งแล้ว
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ห้ามกันเข้าโรงพยาบาลเลยอ่ะอืม
หลังจากที่เราทานไปแล้ว สิบ เม็ดเราดีขึ้น
ดีขึ้น
คือใช้ชีวิตได้ปกติไหมคะ
ปกติปกติ
ถ้าถ้าถามว่าเราใช้ชีวิตได้ปกติคุณป้าเรียกได้ว่าทาน เค โอ แล้วใช้ชีวิตได้ปกติไหมคะ
ปกติแล้วก็มี
ปกติเลย
ใช่มีมีแรงทำงานได้เยอะเลยทำงานได้ทั้งวัน
อืมและอาการเวียนหัวบ้านหมุนมันหายไปเลยไหมคะ
หายหายเลย
ตอนนั้นต้องใช้ไม้เท้ากลับมาใช้ไม้เท้าอีกไหม
ไม่ต้องใช้แล้ว
ไม่ต้องใช้แล้ว มั่นใจไหมคะว่าผลิตภัณฑ์ เค โอ จะช่วยอาการเวียนหัวบ้านหมุนได้ดี มั่นใจแค่ไหนคะ
อ่ามันมั่นใจเพราะ
ถ้ามีคะแนนให้ เค โอ สัก สิบ คะแนนคุณป้าให้เท่าไหร่คะ
ก็เต็มสิบเลยอะ
โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะคะค่ะ
เต็มสิบ
เก้าสองเก้ามันก็ไปแล้ว
อะฮะ ค่ะ
มันยันไม่ได้เลยข้างนี้น่ะข้างซ้ายเป็นซ้าย
ค่ะ ค่ะ
ตาเป็นขวา
อืม
สงสัยมันลามมาอย่างนี้นะมั้งเนาะ
ค่ะ ก่อนเป็นนี่คือแบบว่าเซเลยอีกข้างหนึ่งตอนนี้เดิน
เซเลยมันไปเลยน่ะ
อืม เดินได้สบายแล้ว
ปลายปลอเลย
อ๋อ สุดยอดมากๆเลยนะคะนะคะ ก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์ตัว เค โอ อะค่ะ คุณพ่อมี อ่า มีอาการยังไงบ้างคะ
ก็ตอนนั้นเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาตกบันได
ค่ะ
ไปหาหมอมาสามสามคืน
ค่ะ
หลังจากนั้นก็มาอยู่นอนที่บ้าน ก็มีอาการเวียน
ค่ะ ค่ะ
บ้านหมุนเลยครับ เวียนหัวมาก
ค่ะ ค่ะ ตอนจะมีอาการแบบนี้ประมาณกี่วันคะ
ประมาณสามวัน
สามวันก็คือมีอาการบ้านหมุนเดินไม่ได้ต้องประคองอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะ
บ้านบ้านหมุนเดินไม่ได้นะ ครับ
อ่า ก่อนทานมีอาการบ้านหมุนเวียนหัวใช่ไหมคะ
นั่นน่ะ
แล้วหลังจากที่ทานค่ะสัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ว่ามันมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็หายครับอาการทุกอย่างก็ปกติ
ปกติก็คืออาการเวียนหัวบ้านหมุนที่หายไป
คืออาการเวียนหัวบ้านหายไป
หายไปใช่ไหมคะ ค่ะค่ะ
และอาการที่มึนหัวมาก ๆก็หายไปด้วย
ค่ะ หัวหายไปเลยใช่ไหมคะ แล้วสัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ตั้งแต่เอ่อประมาณกี่เม็ดคะ
ตั้งแต่ตั้งแต่กินได้หนึ่งแผง
หนึ่งแผงนี่คือประมาณสิบเม็ดนะคะ
ปวดหัว
ค่ะ
เวียนหน้าบ่อยวูบบ่อยแล้วก็ปวดหัวเข่าบวมจนแดงจนตรงไหนที่บวมมันจะร้อนระอุใช่
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะอืม ทรมานไหมคะช่วงที่เป็น
ทรมานมาก
เป็นมากี่ปีคะ
เป็นมาตั้งแต่ปีสี่สาม
โอ้โฮ เป็นมานานมากๆเลย เป็นยังไงบ้างหลังจากที่เราได้ลอง
ใช่
ตัดสินใจทาน เค โอ อาการวูบเวียนหัวบ้านหมุนเป็นไงคะ
หาย
แล้วสัมผัสการเปลี่ยนแปลงว่าดีขึ้นตั้งแต่กี่เม็ดแรกคะ
สามแคปซูล
สามแคปซูลเท่านั้นเองนะคะ
ค่ะ
ดีขึ้นเลย
ค่ะ
อืม
แม่รู้เลยสามแคปซูลสามแคปซูลแม่ตื่นเช้าขึ้นมาร่างกายแม่ไม่ได้เหมือนก่อนแม่จะกระปรี้กระเปร่า
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ลุกแต่เช้าแล้วนอนเต็มอิ่ม
ค่ะ อืม
ปกติแม่นอนถ้าแม่ลุกแล้วแม่ไม่หลับ
ค่ะ
ใช่แล้วนี่กินยา เค โอ ปุ๊บ
ค่ะ
แม่หลับนอนอิ่มทั้งคืน
อาการเวียนหัวบ้านหมุนมันหายไปเลยไหมคะ
หายหายเลย
ตอนนั้นต้องใช้ไม้เท้ากลับมาใช้ไม้เท้าอีกไหม
ไม่ต้องใช้แล้ว
ไม่ต้องใช้แล้ว มั่นใจไหมคะว่าผลิตภัณฑ์ เค โอ จะช่วยอาการเวียนหัวบ้านหมุนได้ดี มั่นใจแค่ไหนคะ
อามั่น มั่นใจเพราะ
ถ้ามีคะแนนให้ เค โอ สักสิบคะแนนคุณป้าให้เท่าไหร่คะ
ก็เต็ม สิบ เลยอะ
โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะคะถามความคุ้มค่านิดนึงค่ะคุณป้าว่าคุ้มไหมนะคะ
เต็มสิบ
ที่ได้ซื้อผลิตภัณฑ์ เค โอ มาเพื่อดูแลสุขภาพค่ะ
ใช่ แลกชีวิตทั้งชีวิตน่ะ
โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะคะ
ถ้าเป็นขึ้นมาแล้วมีสมบัติเท่าไรก็ต้องขายมารักษาตัวเองหมด เราป่วยก็ไม่มีใครป่วยกับ
คุณพี่อายุเท่าไหร่คะ
อายุห้าสิบสามปีจ้ะ
ห้าสิบสาม ปี ก่อนทานผลิตภัณฑ์ตัว เค โอ อะค่ะ คุณพี่มีอาการยังไงบ้างคะ
มีอาการปวดหัว ปวดหัวหน้ามืดตาลายอย่างเงี้ย
อือฮึ
ไปฉีดยาที่ไหนก็ไม่หายบางทีพอถึงเห็นตัวนี้แหละผมมากินมาทานแล้วก็
อืม
เข้าแผงที่สองมันดีจ้ะแผงสอง
ค่ะ อืม
ยังก็หายเลยมันก็ดีขึ้นมาตลอดเลย
อืม
ผมก็สั่งมากินเรื่อยจ้ะแล้วก็ยังไงล่ะ
เป็นมานานหรือยังคะ
เป็นมาประมาณหกเดือนจ้ะ
หกเดือนเดี๋ยวเล่าตอนช่วงที่มันเป็นค่ะ
หกเดือนหกเดือน
มันมีความทรมานยังไงบ้างคะ
มันขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปขายไอ้ลอตเตอรี่น่ะไปแป๊บเดียวแดดมันร้อนก็ปวดหัวตาลายน่ะไปไม่ได้ล่ะต้องกลับมานอนน่ะ
อืม มีอาการเวียนหัวตาลาย
เวียนหัวตาลาย
อืมต้องบอกว่าคุณพี่นะคะ
มึน
เขามีอาชีพเป็นขายลอตเตอรี่นะคะตอนนี้เราก็เนี่ยเป็นแผงของคุณพี่เลยนะคะขายมากี่ปีแล้วคะ
ขายลอตเตอรี่จ้ะ จ้า ขายมาจะเข้าสองปีเลยจ้ะ
ขายจะเข้าสองปีนะคะแต่ว่าช่วงที่เป็นเนี่ยไม่สามารถไปขายลอตเตอรี่ได้เลยใช่ไหมพี่
สองปี ไปไปแป๊บเดียวมันก็กลับ
อืม
เพราะว่าเราไปต่อไม่ได้
อือฮึ
มันปวดหัว
ค่ะ
ปวดหัวแล้วมึนต้องกลับมาที่บ้านมานอนอ่ะนอนพักอ่ะ
อืมก็คือใช้ชีวิตไม่ได้ใช่ไหมไม่สามารถขับรถได้
ครับใช่
เพราะว่ามึนหัวเวียนหัวต้องกลับมานอน
จ้า ครับวูบครับ
ไม่หัวฟาดพื้นไหม
ฟาดสิครับ
โอ้ เห็นไหมคะว่า
เป็นเป็นครั้งหนึ่งครับ
มันอันตรายมากๆเลยเนาะ อาการวูบเวียนหัวเราไม่ทราบเลยว่าเราจะวูบวันไหนใช่ไหมคะพี่อยู่ๆก็คือมันไปเลย
ครับ ครับ แต่ตอนนี้ไม่เป็นแล้วตอนนี้กินยากินไอ้
อ่า ตอนนี้ไม่เป็นแล้วหลังจากที่เจอ เค โอเนาะ
กินเค โอ ครับ
อ่า สุดยอดมากๆเลยนะคะ
<laughs> ครับ
นี่ก็เป็นลูกค้าตัวจริงเสียงจริงที่นะคะ ยืนยันว่าผลิตภัณฑ์ตัว เค โอ ช่วยอาการวูบเวียนหัวบ้านหมุนได้นะคะตอนนี้กลับมาใช้ชีวิตได้ปกติกล้ายืนยัน
ครับ ครับผมร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ <laughs> ครับผม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ โอเคค่ะ สำหรับท่านผู้ชมนะคะ ที่มีอาการดังกล่าวนะคะ นี่ก็เป็นอีกเสียงยืนยันจริงๆ เรามีลูกค้าทั่วประเทศเลยนะคะ หากใครที่ชมอยู่นะคะ ก็ตัดสินใจได้เลยลองเลยไม่ผิดหวังแน่นอนใช่ไหมคะ
ครับผมไม่ผิดหวังครับ
อืม ไม่ผิดหวังนะคะ แล้วนะคะ เค โอ ดีจริงอย่างที่เขาออกสื่อไหมคะ
ผมว่าดีครับ
ก่อนทานนะคะ เมื่อก่อนเนาะ เมื่อเมื่อก่อนอยู่ร้านขายปุ๋ยแล้วก็ขายยาเคมีอะค่ะ
อือฮึ ค่ะ
มันก็สะสมในเส้นเลือดเรื่อยๆนะคะ แล้วทีนี้มีอาการปวดหัวเวียนหัวค่ะมันจะปวดอยู่แถวๆเนี้ย
อืม ค่ะ อ๋อ
ลงมาคอแล้วก็ท้ายทอยไหล่
ค่ะ
ค่ะ มันจะปวดแบบรำคาญนะคะอ่ามีอาการวูบด้วยค่ะ
อือฮึ
จะวูบ
วูบเคยวูบแล้ว คุณนัทคิดว่าสินค้าตัวนี้แพงไหมคะ?
ไม่แพงค่ะ
ค่ะ
คุ้มมากๆเราเราเรายอมจ่าย
คุ้มมากนะ
ถ้าเราสุขภาพดีค่ะ เราหาเงินได้เยอะกว่านี้อีก
อืม ถ้ามีคะแนนน่ะค่ะ ให้ เค โอ สัก สิบ คะแนน คุณนัทให้เท่าไรดีคะ?
เต็มสิบเลยค่ะ
สุดยอดเลยนะคะ เรียกได้ว่ากินจริงเห็นผลจริง
ค่ะ
แล้วก็ประทับใจ
จ้ะประทับใจมาก
มาก ๆกับสินค้าตัวนี้
จ้ะ
นะคะ
ถ้าใครมีที่มีอาการแบบนี้นะคะ
ค่ะ
แนะนำเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นโรคที่อันตรายแล้วก็เป็นภัยเงียบ
อือฮึค่ะ
นะคะถ้าปล่อยทิ้งไว้จะทำให้เกิดโรคอัมพฤกษ์อัมพาตได้ นอนติดเตียงเป็นภาระให้ลูกหลาน
อือฮึ อ๋อ
นะคะอันตรายมากๆ
การยืนยันด้วยใช่ไหมว่าฉันจริงเห็นผลจริงใช่ไหมคะ อะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวหลวงพ่อจะฉันให้ดู อะ เดี๋ยวหลวงพ่อแกะเลยนะคะ ข้างในเป็นลักษณะแบบไหนคะ?
คือแต่ข้างในเป็นเป็นแคปซูลสีแดงนะ
สีแดงนะคะ
เป็นแคปซูลสีแดง
ค่ะ
ในกล่องนอกจะเป็นลักษณะนี้
ค่ะ
ภายในจะเป็นลักษณะนี้
อืม หนึ่งกล่องมีกี่แคปซูลคะ?
นี้ หนึ่งกล่องมีอยู่สิบแคปซูล
อ่า หนึ่งกล่อง อ่าหนึ่งแผงมี
ก็
สิบแคปซูลหนึ่งกล่องมีสามสิบ
เออหนึ่งแผงมีสิบ ใช่
ค่ะ โอเค เดี๋ยวหลวงพ่อจะฉันให้ดูเนาะ
ก็เลย ก็คือฉันธรรมดาก็คือเช้าเม็ดเย็นเม็ด
ค่ะ อ่า หลวงพ่อฉันให้ดูแล้วนะคะ ฉันง่ายมากๆเลย แล้วก็เห็นผลไวนะคะ ใครที่มีอาการดังกล่าวนะ บอกเลยว่าทานก่อนก็ได้สุขภาพก่อนใช่ไหมคะหลวงพ่อ
ใช่
อืม คุณป้านะคะ ยังจะเป็นการยืนยันว่าทานจริงเห็นผลจริงนะคะ เดี๋ยวคุณป้าจะทานให้ดู อ่ะ แกะให้ดูเลยค่ะคุณป้า นี่นะคะ เป็นกล่องที่คุณป้าทานจริงนะคะ ปกติทานเช้าหนึ่งเย็นหนึ่งหลังอาหารนะคะ หนึ่งแผงรู้เรื่องนะคะ อาการเบาตัวอาการปวดหัวหายไปเลย อ่ะ เป็นลักษณะเม็ดแบบไหนคะ เดี๋ยวชูให้ท่านผู้ชมดูนิดนึงค่ะ
เม็ดสีแดงค่ะ
อ่ะ โชว์ โชว์ให้ท่านผู้ชมดูค่ะ
กินง่าย
ค่ะ ค่ะโอเคค่ะ
ไม่มีปัญหาอะไร <laughs>
คุณป้าจะทานให้ดูแล้วนะคะ ค่ะ นี่ก็เป็นการยืนยันนะคะ จากผู้ใช้จริงนะคะ กินจริงเห็นผลจริงนะคะ ใครมีอาการดังกล่าวนะคะ ติดต่อตามเบอร์ด้านล่างได้เลยค่ะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ไม่เพียงแค่มาแชร์ประสบการณ์ดีๆนะคะ คุณพ่อยังจะมาทานให้ดูด้วยนะคะ เป็นการยืนยันนะคะ ว่าทานจริงเห็นผลจริงนะคะ เดี๋ยวให้คุณพ่อแกะเลยนะคะ แล้วทานให้ท่านผู้ชมดูเลยค่ะ ค่ะ เนี่ยค่ะ ก็เป็น เอ่อ เค โอ นะคะ จะเป็นเม็ดสีอะไรคะ
สีแดงครับ
เม็ดสีแดงนะคะบรรจุในแคปซูลแบบนี้นะคะ
แดงสีแดง
เดี๋ยวคุณพ่อจะทานให้ดูเลยนะคะ ทานได้เลยค่ะ นี่นะคะ วัย เจ็ดสิบแปด ปีนะคะ ได้รับผลกระทบจาก เอ่อ ตกบันไดนะคะ มีอาการหลังที่ได้รับอุบัติเหตุเนี่ยนะคะ มีการเวียนหัวบ้านหมุนนะคะ ทาน เค โอ ไปตอนนี้นะคะ ได้สุขภาพกลับคืนมาและอาการบ้านหมุนหายไปแล้วใช่ไหมคะ
หายเลยครับทุกวัน
ตอนนี้นะคะ คุณพ่อก็คือเดินใช้ชีวิตได้ปกติ
ทุกวันอาการเป็นปกติแล้วครับทำงานได้
เอา ค่ะ มั่นใจในสินค้ามากๆเลยใช่ไหมคะ
ครับ
นี่นะคะนี่ก็เป็นเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะ ที่ทานผลิตภัณฑ์ เค โอ แล้วนะคะ ประทับใจมากๆเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่มีภาวะคอเลสเตอรอลนะคะ ในเลือดสูงนะคะ มีอาการเวียนหัวบ้านหมุนนะคะ ก็ติดต่อมาทางเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะไม่เพียงแค่มา confirm นะคะ มายืนยันว่าสินค้า เค โอ ดีจริงๆ ตอนนี้จะมาทานให้ดูเลยนะคะ คือ
ค่ะ
ทานจริงเห็นผลจริงนะคะค่ะโอเคค่ะพี่แสงเพชรแกะเลยค่ะพี่แสงเพชรแกะมาแล้วนะคะ
แกะมาแล้วค่ะ
ในหนึ่งกล่องจะมีกี่เม็ดคะ
สามสิบเม็ด
สามสิบเม็ดหนึ่งกล่องผลิตภัณฑ์ เค โอ หนึ่งกล่องมีสามสิบเม็ดนะคะ ก็บรรจุใส่แผงแบบนี้นะคะ เป็นเม็ดสีอะไรคะ
เม็ดสีแดงค่ะ
เป็นเม็ดสีแดงแบบเป็นเม็ดสีแดงนะคะ นี่นะคะ เป็นเม็ดสีแดงแบบนี้เลยนะคะ นี่คือการแกะกล่องจากกล่องที่แบบมาจากสำนักงานใหญ่เลยนะคะ มี ถุงพลาสติกซีลอย่างแน่นหนานะคะนี่เราแกะกล่องสดๆให้ดูกันเลยนี่นะคะ เดี๋ยวพี่แสงเพชรนะคะ จะทานให้ดูแล้วนะคะ ว่าทานจริงเห็นผลจริงอ่ะ
ทานจริงเห็นผลจริงแล้วก็ทานง่ายด้วยค่ะ
ค่ะ อืมทานง่ายนี่นะคะทานเข้าไปแล้วนะคะ นี่เพียงแค่นะคะบำรุงนะคะ วันละหนึ่งเม็ดเท่านั้นเองนะคะ อาการดังกล่าวก็ดีขึ้นตอนนี้เรียกได้ว่าไม่เวียนหัวแล้วไม่วูบแล้วใช้ชีวิตปกติได้ทำงานได้
ไม่เวียนหัวแล้วค่ะ ใช่ค่ะ
เลยนะคะผลิตภัณฑ์ เค โอ นะคะสะกดแบบนี้เลย เค โอ ภาษาอังกฤษ เค โอ ภาษาไทยนะ เค โอ ก็เป็นอาหารเสริมเช่นกันนะคะที่จะช่วยในเรื่องแก้เวียนหัวบ้านหมุนวูบบ่อยน้ำในหูไม่เท่ากันนะคะเดินโคลงเคลงมึนงงไมเกรนตัวนี้นะคะ เค โอ ตอบโจทย์มากๆเลยต้องบอกแบบนี้นะคะการทำงานของ เค โอ เนี่ยนะคะก็คืออาการแก้อาการดังกล่าวที่พวกกล่าวไปมันเกิดจากไขมันนะคะไปเกาะติดบริเวณผนังหลอดเลือดทำให้เลือดไม่สามารถไปหล่อเลี้ยงส่วนต่างๆได้นะคะถ้าเราปล่อยทิ้งไว้นานๆนะคะเส้นเลือดก็จะแคบลงแคบลงพอเส้นเลือดแคบลงก็จะตีบพอเส้นเลือดตีบก็จะแตกเพราะพอถึงเส้นเลือดแตกตันเนี่ยนะคะคิดอะไรไม่ได้เลยนอกจากนะคะเสียชีวิตหลายๆคนนะคะอาจจะมองข้ามอาการนี้ไปนะคะมันเป็นสัญญาณอันตรายมากๆเลยนะคะทุกคนถ้าเราปล่อยทิ้งไว้นานๆนะคะ มีโอกาสที่จะเส้นเลือดสมองแตกตีบตันได้นะคะก็อย่ารอให้ถึงวันนั้น เค โอ นะคะดูจากออเดอร์ของเราวันนี้จะตอบโจทย์มากๆเลยนะคะเขาจะการทำงานของ เค โอ ก็จะไปสลายไขมันล้างสารพิษในหลอดเลือดนะคะทำให้เลือดไหลเวียนดีไปหล่อเลี้ยงส่วนต่างๆในร่างกายได้เมื่อเลือดไหลเวียนดีแล้วอาการดังกล่าวก็จะหายไปอย่างแน่นอนนะคะแล้วก็รีวิวลูกค้านะคะต้องบอกว่าลูกค้าทานเห็นผลชัดเจนมากประทับใจมากนะคะก็หลายๆคนที่ติดตามช่องอยู่ก็จะเห็นว่าหลวงพ่อแล้วก็หลายๆเคสนะคะหลายๆจังหวัดเนี่ยนะคะที่เราออกสื่อไปนะคะนั่นคือลูกค้าตัวจริงเสียงจริงและเป็นน้องใหม่มาแรงที่กระแสตอบรับดีมากใครมีอาการดังกล่าวนะคะบุ๊กบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอน